มองเขม็นเห็นน้องเอ๋ยส่องชะงักเอ๋ยเจ้าชั่วโฉดโหดนัก เธอเออเออเออดุยักษ์ร้ายเออ เออเออถูกใจมา เจ้าทำที่นี่ได้ยังไงอ่ะรีบเอา พระหลานหลวงไปรักษาก่อนเร็ว
โปรดมาฟังที่นคร เอ่ยน้องจะกล่าวเออ เอยน้องไม่ได้ทำเรื่องราวเออเออเออ เอยเลวร้ายเออ ฟังก่อน
ทำไมเจ้าทำที่นี่ฮะ
ฉันไม่ได้ทำฝ่าพระบาท ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะฟังน้องก่อน พระเชษฐา
เจ้ามีอะไรแก้ตัว
พี่ท่าน มันเรื่องอะไร ทุกคนมาที่นี่มีเรื่องอะไรกัน
ไปทำอะไรมาเนี่ยตัวเปียกเชียว
ก็พอดีว่าไปออกกำลังกายมา ใช่ไปฝึกทหารมาไอ้ท่านพี่มีเรื่องอะไร
ตอนนี้พระหลานหลวง ถูกทำร้าย
พระหลวง
ข้าพเจ้าเห็น เจ้าทินกร
พระเชษฐา สิ่งที่พระเชษฐาเห็นมันไม่ใช่อย่างที่พระเชษฐาคิด หม่อมฉันได้ยินเสียงผู้หญิงร้องให้ช่วย หม่อมฉันวิ่งมา แล้วหม่อมฉันเห็นเขาถูกทำร้าย และไอ้บุคคลที่ทำร้ายพระหลานหลวง
เจ้าต้องเห็นไอ้บุคคลคนนั้นใช่นั้น มันเป็นใครบอกพี่มา
พระอาญาที่เป็นสำคัญ เก้ากระหม่อม มองแววตาของพระราชบุตรธินกรก็
ไม่ต้องกลัวใคร เจ้าเห็นใครเป็นผู้กระทำบอกพี่
หม่อม
พูดสิ เจ้าเห็นใคร
หม่อม
ทินกรเจ้าเห็นใครเจ้าพูดสิ
บอกไปนะ
หม่อมฉันไม่เห็น หม่อมฉันมาไม่ทันหม่อมฉันมาเห็นก็เห็นพระหลานหลวงถูกทำร้ายแล้วแล้วหม่อมฉันก็เลยช่วยพระหลานหลวงไว้โดยการที่นำดาบออกจากทรวงอกของนาง พระเชษฐาต้องเชื่อหม่อมฉันทินกรนะพระเจ้าค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ เจ้าพูดมาเหมือนเจ้ารู้เจ้าเห็น อยู่ๆเจ้ากลับบอกไม่เห็น เพราะฉะนั้นแล้ว หนทางก็มีอยู่สองทาง เจ้าต้องบอกว่าเจ้าเห็นใครเป็นผู้กระทำ ถ้าแม้ว่าเจ้าตอบไม่เห็น พี่ก็ต้องหมายถึงว่าเจ้าเป็นผู้กระทำโทษครั้งนี้ร้ายแรงนัก
พระอาโทษในพ้นเกล้า เราเป็นพี่น้องกัน ร่วมมารดาเดียวกัน ท่านพี่ก่อนจะตัดสั่ง หรือว่า รับสั่งอะไรนั้นควรคิดอะไรต่อให้ดีซะก่อนเถิด ถ้าน้องท่านนั้นอายุยังน้อยนะอาจจะวู่วามบ้างอภัยนั้นเป็นสิ่งที่ดีท่านพี่ อภัยให้กับน้องเถิด
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เรื่องคอขาดบาดตายคิดเอาชีวิตถึงพระหลานหลวง ข้าเป็นผู้นำ ถือว่าแสงอาญาสิทธิ์อยู่ขนาดนี้ ข้าคงจะอภัยไม่ได้หรอก
ฝั่งน้อง
ขอ บอกเป็นครั้งสุดท้าย ให้เจ้าตอบมาว่าเจ้าเห็นใครเป็นผู้กระทำ
บุคคล ที่เป็นฆาตกร หากแม้
ใครใครอะตอบสิธินกร
มันเป็นชายชาติชาติถ้าทำ
ตอบสิ
มันก็ต้องกล้ายอมรับออกมา
ธินกร
แต่ถ้าเสด็จพี่จะให้ธินกรเป็นคนบอก
มรกต
หม่อมฉันบอกไม่ได้
เออ
ว่าใครเป็นฆาตกรพระเจ้าค่ะ
บอกไม่ได้อะ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ก็เอาโทษปรับแค่ให้ต่อพอแล้ว
อย่าลนมรกตมรกตอย่าลน
แต่พี่
พี่
แต่พี่
พี่พักผ่อนน้อยด้วยช่วงนี้อย่าดึง
จะเซเหรอ
พง มีข่าวมาแจ้งว่า
ฮะ
ว่า
บัดนี้นพรัตน์เดินทางมานี่นิดเดียวเข้าโรงพยาบาลศิริราชไปแล้ว เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงครับโดนฝนครับโดนฝนเมื่อคืนนี้
นพรัตน์อยู่โรงพยาบาลศิริราชตึกอัสดาง ชั้นหก เตียงสามโหเฮียเพิ่งออกหก
อะไรวะเนี่ย
ความจริงความจริงรถพระกำลังจะเดินทางมาพอดีเกิดไม่สบายกระทันหันครับ
ทำไมไม่แข็งแรงเหมือนเราสองคนเลยเนี่ย
ใช่
โอ้โหฟิตฟิตฟิต
ฮะ
ว่างๆของงัดข้อหน่อยได้ไหม
ไม่
อนามัยยังไม่เคยเข้าเลยกูเนี่ย ไม่เคยไอ้
ไม่เคยใช้ผ้าอนามัยเลย
ไม่เคย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผ้าอนามัย
เอาอนามัยอะไร
อนามัยไงอนามัยตำบลไง
อนามัยเฉย
อ๋อ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่จะพูดคือคำตอบของเจ้า ทหาร นำทีกรไปประหารชีวิต เฮ้ย
ท่านพี่
เผลอเผลอไม่จะขโมยกำไรกำไรเท้ากูนะ
ท่านพี่
เห็นเห็นขอยืมมาหลายทีแล้วเนี่ย
ก็กระหม่อม
เลียข้างเลียขา
ไม่เคยทูลขออะไรพี่ท่านเลย
เจ้าอยากได้อะไร
ตอนนี้สิ้นด้วยพ่อไร้ด้วยแม่ ท่านพี่ก็เหมือนพ่อ ขอเถอะสักครั้งหนึ่งละโทษ โทษตายกับน้องชายเถอะ เหลือเพียงโทษเป็นได้ไหมพี่คะ
ใครจะตอแหลเหมือนทูลไทยไม่มี
ท่านพี่ ท่านพี่เห็นแก่น้องสักคราเถอะน้องขอ
ช่วงหลัง
พระอาราม
ไอ้แบบนี้แบบที่เรียกดราม่าดราม่า
ดราม่า
ใช่แบบวะ
เมื่อกี้นอนไปปังสายญาติเลย
ท่านพี่ขอร้องแล้ว
ได้ ในเมื่อเจ้าขอร้องพี่ พี่จะให้ โทษตายพี่จะเว้นแต่โทษเป็นพี่คงให้ไม่ได้ เจ้ามีพระผู้มั่นอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเจ้าพ้นโทษ เจ้าถึง จะมีโอกาสได้แต่งงานกับคนรักของเจ้า พี่ขอในประเทศ ให้เจ้าออกจากแผ่นดินนี้เข้าไปอยู่ในป่าในดงไปเวลาเจ็ดปี
อย่างดีสด